ใดๆทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเลย มันเป็นเรื่องของกรรมกรรมในที่นี้ไม่ใช่เรื่องแบบบุญพาวาสนาส่งเวรทำกรรมแต่งไม่ใช่กรรมที่ว่านี่คือ การกระทำไงทำอะไรไว้ก็จะได้ผลสิ่งนั้น วันนั้นนะครับวันซืนมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนายทักษิณสองเรื่องที่ลูกไปเยี่ยมมาแล้วบอกแบบพ่อดูเครียดๆไม่สบายใจจิตตกอะไรเนี่ยนะฮะ หนึ่งก็คือว่า อัยการสูงสุดนะ มีคำสั่งอุทธรณ์ในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะซึ่งเป็นคำสั่งเด็ดขาด ของอัยการสูงสุดคือเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วนะครับอันนี้เรื่องหนึ่งแปลว่าอะไรแปลว่านายทักษิณก็จะต้อง อยู่ในกระบวนการที่จะต้องสู้คดีต่อนะหลังจากที่ ศาลชั้นต้นนะครับ สั่งยกฟ้องไปแล้วนะครับ ก็ต้องสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์นะครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับแล้วมันก็จะมีผลอย่างที่คุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ยพอเป็นนักโทษนะฮะที่ ยังมีคดีต่อเนี่ย มันก็จะไม่เข้าเกณฑ์คุณสมบัติของการขอพักโทษ นะฮะก็ต้องอยู่อยู่ในเรือนจำต่อไปจนเต็มแม็กจนครบ โทษที่ถูกศาลลงไปเลย